ห้องข่าวบันเทิงวันนี้มีแขกรับเชิญคนพิเศษนะครับที่มาสร้างความสดชื่นให้กับเรามากๆ เพราะว่าเธอเป็นสาวสวยดีกรีเป็นถึงนางสาวไทย ซึ่งระยะเวลายิ่งผ่านไปเธอกลับยิ่งสวยขึ้นนะครับ ต้อนรับคุณหมิง อรินท์มาศครับ
สวัสดีค่ะ
น้องหมิงสวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สวั
ับ
ะ
สดีค่ะ
โอ้โหสดชื่นจริง
ต้อนรับยามเช้า
อืม
ๆ เนอะ
ค่ะ
ครับผม
เออ ทำงานเช้าแบบนี้ทุกวันไหมคะ
จริงๆไม่ทุกวันนะคะแต่ก็ทำงานเช้าบ่อย
ค่ะ
คือแบบ
ดูแลตัวเองอย่างไร
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหมิงจะเป็นคนเน้นเรื่องของเอ่อการดูแลแบบธรรมชาติ
เออ
ค่ะ
คืออย่างเช่น
อืม
ง่ายๆ คือใกล้ตัวมากๆ คือนอนหลับให้เพียงพอจริงๆตอบเหมือนจะสวยนะ
โอ้นี่จริง
เหมือนแบบตอบตอบสวยๆ
อันนี้จริง
แต่จริงๆไม่ใช่นะคะพอเราคืออายุเยอะขึ้นเนี่ย
แต่มันคือเรื่องจริงนะ
เรารู้เลยว่าการนอนหลับไม่เพียงพอเนี่ย
ค่ะ
มันรวนไปหมดเลยพี่คือ
มันข้างในเนาะ
เออ
แบบมันรวน
มันข้างในแล้วส่งผลข้างนอกด้วยนะ
ใช่ค่ะ ผิวพรรณมันจะไม่แจ่มใส แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นเวลาสมมตินอนน้อยเนี่ยแต่งหน้าไม่ติดแล้วนะ
ครับ อืม โอ้ อันนี้เรื่องจริง
แล้ว จริง แล้วก็ทานน้ำเยอะๆ
ครับ
คืออันเนี้ยเจอกับตัวเองเพราะว่าเป็นถึงขั้นแบบใจสั่นอะคือแบบเราไปหาหมอนึกว่าตัวเองเป็นโรคอะไร
ค่ะ ค่ะ
หมอบอกเปล่า กินน้ำน้อย
กินน้ำน้อยเนี่ยนะครับ คือไปถึง
อ๋อ
ใช่
ขั้นใจสั่นได้เลย
คือหมอบอกว่าคือเลือดมันไม่ค่อยโฟลว์อย่างเงี้ยค่ะ คือหมอบอกว่า
ค่ะ
อ๋อ
บังคับเลยให้ทานน้ำสองลิตรครึ่งต่อวัน
อ
นี่ไง
บอกให้ไปทำแค่นี้เลยไม่ให้หมิงเช็คอะไรเลยนะ
ืม
ไม่ให้เช็คเลือดไม่ให้เช็คอะไรเลย
ค่ะ
หมอบอก
อืม
แล้วพอกลับไปดื่มน้ำแล้วเป็นไงครับ
ดูอาการก็รู้แล้ว ดีขึ้นค่ะ
ก็ดีขึ้นเลยหายไป
แล้วผิวพรรณมันดีขึ้นจริงๆนะแต่จริงๆหมิง
นี่ไงอืม
อ๋อ
จะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็ดูแลยากนะ เรื่องของธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องการนอน
อืม ใช่ค่ะ
หรือจะเป็นเรื่องของการกินอาหารอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ให้ทานครบห้าหมู่ทุกวันเป็นไปไม่ได้ ไม่มีทางเลยนะคะ
<chuckles> ใช่
ซึ่งปัจจุบันนี้หมิงบอกได้เลยว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยหน้าแรงแซงอายุไปหมดแล้วนะ
อืม อุ๊ย กระทบพี่เลยนะเนี่ย
พี่ พี่เมื่อก่อนหนูก็เป็น
เธอ
มันกระทบหนูมากเลยเพราะว่ามีอยู่ช่วงนึงเนี่ยหมิงแค่แบบประมาณสามสิบอะแต่เวลาหมิงส่องกระจกหน้าตัวเองหมิงรู้สึกแบบเฮ้ยนี่ฉันสี่สิบกว่าแล้วเหรอเนี่ยคือมันหน้าเรามันอาจจะไม่ได้ดูแก่
ค่ะ
แต่ด้วยความที่ผิวเรามันไม่ดีอะ
ค่ะ อ๋อมันไม่สว่าง
อืม
มันไม่สดใส
มันไม่สว่างปุ๊บแล้วมันกร้านดูรูปค่ะคุณผู้ชม
อืมๆๆ เออ
คือมันมีความกร้านพี่ตุ๊กกี้อย่าทำหน้าตกใจแล้วก็เหมือนแบบ
จริง ๆ แต่พี่ไม่แต่พี่
เห็นใคร
ตั้งสติห้ามอุทานเมื่อกี้เนี้ย เออ จริง ๆ น้องหมิงจริง ๆ อืม
พี่ตุ๊กกี้หยุดพี่ตุ๊กกี้หยุดไปแป๊บหนึ่ง
อามก็อย่าตกใจค่ะ
คือกำลังจะถามแล้วก็เออไปอย่างนี้เลยนะฮะ
ใช่ เออใช่เอ๊อะเลยเมื่อกี้
เห็นเห็นปัญหาที่หมิงมีนะคะนั่นก็คือ
ค่ะ
เออ
หมองคล้ำนี่เห็นชัดๆ
อา
ครับ
ฝ้าเนี่ยเป็นเลยตรงปื้นที่หน้าตรงนี้แล้วก็มีกระนะคะผิวแห้งมีริ้วรอยมีตีนกายิ่งไปกว่านั้นปัญหาที่หมิงกลัวมากๆแล้วมันเกิดกับหมิงเร็วมากนั่นก็คือจีบมุมปากคือคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเห็นว่าหน้าแก่เนี่ยมันจะเห็นเป็นจีบมุมปากตรงนี้
ค่ะ อืม อืมๆ
อ๋อ นี่ไงรูป
อืม
เหมือนเวลาพี่เล่นแก่เวลาเล่นเป็นคน
ขวา
แล้วพี่เขียน
แก่เห็นไหมเออเขาจะเขียนเขาจะต้องเขียนมุมปากแบบนี้เออดึงเส้นลงมามันทำให้ดูแก่
ดึงเส้นลงมา
ค่ะ
ครับ
ซึ่งอันนี้หมิงไม่ได้เขียนนะคะหมิงเป็นจริงๆ
อ้อ อุ๊ย
อืม
อันนี้หมิงเป็นจริงๆแล้วหมิงก็สยองหน้าตัวเองมากแล้วตอนนั้นเนี่ยถ่ายละครอยู่
ค่ะ
แล้วเชื่อไหมว่าถ่ายอยู่อย่างเงี้ยผู้กำกับสั่งคัดอะ
โอ้โฮ
เพื่อ
เพื่อจะเรียกช่างแต่งหน้ามาว่าหมิงก็บอกว่าทำไมอะคะเขาบอกว่าเนี่ยวันนี้แต่งหน้าหมิงไม่ดีเลยดูแก่มากหมิงบอกเอออย่าไปเรียกช่างแต่งหน้ามาว่านะคะหน้าหมิงแก่
อ้าว
ว่าเราเองดีกว่า
เองจริงๆคือ
อุ๊ย
โอ้
ว่าหมิงดีกว่าคือห
อุ๊ย
ยครับ
มิงไม่ดูแลตัวเองคือตอนนั้นเนี่ยหมิงทำกิจกรรมเยอะมากหมิงชอบออก
ค่ะ
outdoor หมิงเล่นกิจกรรมกลางแจ้งแล้ว
อืม ไปกลาง
ค่ะ
รู้สึกว่าตัวเองยังเด็กอยู่ก็ไม่ดูแลตัวเอง
แจ้ง
อา
ครับ
ออกแดดก็ไม่ทาครีมกันแดดอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โฮครับ
คือเราไม่ดูแลตัวเองเลยซึ่งวันนั้นต้องบอกว่าไปเจอพี่เอชุติมา
ค่ะ
พี่เอเนี่ยเป็นรุ่นพี่นางสาวไทยที่เราเจอกันในงานกันตลอดเวลาอยู่แล้ว
อืม
วันนั้นพี่เอมาเชื่อไหมสวยสะพรั่งเลยอะ
อืม
วันที่เจอวันนั้นนะ
ค่ะ
คือสวยแล้วเรารู้สึกแบบแปลกตาแล้วเขามาพร้อมแฟนหนุ่ม
ค่ะ
เราก็แบบเฮ้ยพี่เอ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
สวยขึ้นแล้วแฟนหนุ่มก็มีคืออะไรอะพี่เอบอกว่านี่นี่เดี๋ยวก่อนก่อนหน้านี้พี่พังมากนะพี่เอก็เปิดรูปให้ดูเป็นรูปเนี้ยค่ะหน้าพังแบบหน้าเอาขอโทษนะพี่เอคือหน้าแบบสูงอายุมากจริงๆอะ
อ๋อครับหน้าสด ๆเลยนะเนี่ย
อันนี้จริงอัน
แล้วก็แบบ
ครับ
นี้จริง
มีทั้งฝ้ามีทั้งกระคือหมิงเชื่อว่าถ้าคุณผู้ชมดูอยู่ตอนนี้แล้วมีปัญหาแบบนี้หมิงพูดเลยว่าร้อยทั้งร้อยทุกคนจะคิดว่ามันแก้ปัญหาไม่ได้
ค่ะ
อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
แล้วทุกคนจะท้อนี่ปัจจุบันที่หมิงเห็นพี่เอวันนั้น
ก่อนครับ รูป
โอ
จากวันนั้นเป็นวัน
ใ
้
นี้
ช่เป็นวันนี้แล้วคือจากที่หน้าแบบโดนสกรัมเหมือนผ่านสงครามมาคือเป็นแบบนี้ปัจจุบันนี้พี่เอ
ครับ
อื้อฮื
แนะนำให้ใช้ Minus ยี่สิบ
อ
พี่เอบอกว่า
อ๋อ
อ๋อ
น้องหมิงคือถ้าเราแบบคือเราก็มีมงลงหัวอยู่ตรงเนี้ยเวลาถ้าใครเดินไปเดินมามาเห็นเราเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่สมมงเนาะ
ครับ เขาคาด
เออ
เออ
หวังไง
ถูกอ่ะถูกต้อง
มันคาดหวังไงเออเราก็ต้องสมมงนิดนึงถึงแม้ว่า
อันนี้อันนี้ใช่เลยนี่ใช่
ครับ
เราจะได้มาหมิงได้มาสิบเจ็ดปีแล้วนะพี่
จริงเปล่าครับเนี่ย
ไม่รู้นะ
จริงสิบเจ็ดปีแล้วค่ะ
อืม
แต่ยังเหมือนวันนั้นและสวยขึ้นกว่าเดิมสดชื่นอีกคุณหมิงครับ
โอ้ขอบคุณมากมากขอบคุณมากจริงๆคือ Minus ยี่สิบ เนี่ยนะคะที่พี่เอแนะนำเนี่ยต้องบอกพี่เอบอกว่าหมิงพี่เอรู้ว่าหมิงเป็นคนแพ้ง่ายมากหมิงใช้อะไรหมิงก็แพ้แล้วหมิงจะกลัวมากกับครีมที่ใส่พวกสเตียรอยด์
ค่ะ อืม เออเออ
เออ
ใส่พวกแบบใส่สารประหลอดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ซึ่ง Minus ยี่สิบ นะคะเป็นครีมที่มีส่วนผสมของรกแกะกับสารสกัดจากทองคำให้เห็นแบบนี้นะคะ
อื ม
อ๋อ
อยากให้กล้องซูมมาใกล้ๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะส่วนใหญ่เวลาเราได้ยินครีมที่เป็นแบบผสมสารสกัดทองคำเนี่ยเราจะไม่เห็นตัวเนื้อทองคำแ
ค
อืม
ต่ Minus ยี่สิบ
รับ
นะคะปาดออกมายังไงนะพี่
อ่ะพี่ขอดูพี่ขอดูด้วยตา
ให้ดูเลยนี่
ขอลองด้วยนะครับ
เปล่า
ให้ลองเลยนะคะ
เนี่ย
นี่ผู้ชายใช้ได้ไหมครับเนี่ย?
เนี่ยใช้ได้ผู้ชายผู้หญิงได้หมดเลยนะคะตัวทองคำเนี่ยจะเป็นเกล็ดๆอยู่อย่างนี้เลยซึ่งจะทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะหน้าแล
โอ้โฮ
น้องจ๋า
ดูกระจ่างใส
ทำไมทองคำหายไปอ่ะ
เอาก็มันซึมไปกับผิวหน้าพี่มันเป็นมันเป็นเกรดแบบดีมากที่แบบมันจะซึมไปกับผิวเลย
อ๋อ อ๋อ
เออ
นะคะ
โอ
จริงครับ
ฝ้ากระแลดูจางลงนะคะแล้วก็ริ้วรอยก็จะแลดูตื้นขึ้น
้ อืม อ๋อ
ซึ่งหมิงอยากจะบอกว่าถ้าพี่มีปัญหาตรงไหนนะ
ค่ะ
โบกไปเลยโปะไปเลยคือ
อืม
อืม
ตอนนั้นหมิงมีปัญหาตรงจีบมุมปากใช่ไหมหมิงก็โปะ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 ไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตีนกาก็เริ่มขึ้นแล้วก็โปะโปะโปะไปตีนกาอย่างเงี้ยค่ะหน้าผากใครมีริ้วรอยก็เอาหมิงพูดได้เลยหมิงเคยมีนะริ้วรอยตรงหน้าผากตรงนี้มีไหมเดี๋ยวขยับไปดูไม่มี
โอ้ย เพราะว่าเราเครียดไงน้องเออบางทีไม่
เออ
เดี๋ยวนี้ไม่มีริ้วรอยนะคะซึ่งหลังจากที่หมิงใช้เนี่ยให้ดูเลยค่ะ
รู้ตัว อืม ค่ะ
โอ้โฮ
before อย่าทำหน้าตกใจกันขนาดนั้น
<laughs>
<laughs>
before
เดี๋ยว
after คืออันเนี้ยหมิงภูมิใจมากที่หมิงได้ดูแลตัวเองและหน้ามันกลับมาดีขนาดนี้นะคะ
เออ
ค่ะ
อยากจะบอกว่าหลังใช้หมิงพูดเลยไม่ได้เวอร์นะคืนแรกเห็นผลแต่
ครับ
อืม
โอ้
เห็นผลอะไรรู้ไหม
ครับ
ผิวมันชุ่มชื้นขึ้นผิวมัน
ค่ะ
อืม
รู้สึกแบบมันมีน้ำมันอิ่มน้ำ
เหมือนมันเติมน้ำเข้าไป
เออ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 
แต่เราสังเกตไหมเวลาคนส่วนใหญ่ที่หน้าดูเด็กอะหน้ามันจะอิ่มน้ำ
ค่ะ
ครับ
เนี่ยแหละมันเลยเราต้องการสิ่งแบบนี้มาทำให้ผิวเราเนี่ยมันชุ่มน้ำมากยิ่งขึ้น
คือพอมันอิ่มน้ำปุ๊บ
ริ้วรอย
มันก็ตึง
ใช่ค่ะตีนกานะคะร่องน้ำหมากแลดูตื้นขึ้นหมดเลยหน้าดูกระจ่างใสฝ้ากระแลดูจางลงหมิงให้ดูภาพปัจจุบันนี้คือเวลาไปออกงานเนี่ยคือแบบแต่งเบามากแล้วคือแบบเรารู้สึกเลยว่าหน้าเราดูเด็กขึ้นเลย
อืม โอ้โห เออเออ
เออ
อ่ะ
และสำคัญพี่เชื่อว่าหน้าหน้าล่าสุดเนี้ยไม่น่าจะสั่งคัดนะ
จริงนะ
ไม่สั่งการ
เอ
ผู้กำกับบอกว่าอะไรรู้ไหมซูมเข้าไปอีกซูมเข้าไปอีกอย่างนี้
อ โอ้
<laughs> ใจเย็นก็ได้นะบางทีเออ
เลยซูมเข้าไปอีกเอออยากให้เห็นหนังหน้าดีๆอย่าง
เออ
เออดีจังเลยนะครับ
นี้นะคะ แล้วเชื่อไหมว่าเวลาหมิงใช้อะแล้วคือแม่อะ
เออ
ครับ
แม่เขาอยู่กับเราใช่ไหมเขาอยู่ดีหมิงวันหนึ่งหมิงกำลังจะไปใช้หมิงจะออกจากงานไปทำงานเนี้ยแม่เดินหมิงก็ถามแม่แม่ครีมหมิงหายไปไหนอะแม่เอา
อืม
โอ้
ไปตั้งอยู่ที่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง
<laughs> แม่ลองบ้างเหรอ
คุณแม่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับรับไปเรียบร้อย
แม่ แม่บอกเอาแม่บอกทำไมเอาอะไรมาให้แบบว่าไม่เห็นหมายถึงว่าใช้แล้วไม่บอกกัน
ไม่บอกกันเลย
ไม่บอกกัน
เลย อะไร
เออ
อืม
อย่างเงี้ยไม่บอกกันเลยหมิงก็บอกว่าเอาแม่เอาไปใช้ปัจจุบันนี้แม่หน้าแม่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โฮแม่ก็สดชื่นเลยนะ
อุ๊ยสิ
คือแม่หมิงอายุหกสิบสองแล้วนะคะ
ครับ
อืม
คือหน้าแม่หมิงเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการขับรถตากแดดก็จะเป็นเรื่องของปัญหาฝ้ากระอยู่แล้วตามวัยด้วยแต่พอคุณแม่ใช้เมื่อสักครู่นี้ก็เห็นภาพแล้วแต่ปัจจุบันนี้นี่คือผู้ใช้จริงนะคะที่มีอยู่เยอะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อืม
มากหมิงคัดมาให้กับคนที่แบบเห็นกันชัดๆนี่
อืม ค่ะ
ครับ
คุณป้าคนนี้เมื่อก่อนเวลาไปซื้อของที่ตลงตลาดเนี้ยมีคนเรียกยายเลยนะ
อือๆ
โอ้โฮนี่มันปวดร้าวนะ
คือเขาก็แบบเสียใจอ่ะเออแล้วปัจจุบันเนี้ยเขาใช้ได้ไปแบบสักระยะเดียวเองนะหน้า
ครับ เออ
อืม
เขาใสขึ้นมาเลยแล้วแบบสามีเขาแฟนเขาอย่างเงี้ยชมทุกวัน
อืม คือจะบอกว่า
นี่
โอ้
มีผลมาก ๆ สำหรับ เอ่อ คุณป้า ๆ ที่อยู่แถวบ้าน
ใช
ๆ โดยเฉพาะอุดรธานีบ้านหนู
่
ดูไว้เลยนะคะ นี่ดูไว้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วสำคัญกว่านั้นคือฟังให้ดี ๆ เพราะต่อจากนี้คือโปรโมชัน
โปรโมชั่นหมิงพูดได้เลยทุกวันนี้หมิงเชื่อได้ว่าเราก็เจอวิกฤตโควิดกันเนาะ
เออ
ค่ะ
หมิง
จริงครับ
รู้เลยว่าทุกคนก็ไม่ได้อยากจะจ่ายเงินเสียสตุ้งสตางค์แพงวันนี้หมิงก็เลยมีโปรโมชั่นที่ลดเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาฝากกัน
โอ้โ
ว้า
นะคะ
ฮ
ว
ปกติแล้วเนี่ยนะคะ Minus ยี่สิบ กระปุกหนึ่งเนี่ย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
วันนี้นะคะหมิงให้ไปเลยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมนะคะโทรมาที่
โอ้โฮ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ตอนนี้ ห้าสิบ สายนะคะหมิงจะให้ไปเลยค่ะนี่เลยหนึ่งแถมหนึ่งแล้วนะ
ค่ะ
หมิงให้ไปเลยหนึ่งแถมสองนี่ค่ะ
ครับ
โอ้โ
ฮะ
กลายเป็นสามกระปุกนี้ด้านหน้านะคะยังไม่พอฟังต่อมีสบู่ทองคำลด
ฮ ค่ะ
โอ้โฮ
ฝ้าหน้าใสให้อีกหนึ่งก้อน
โอ้โฮ
กลายเป็นสี่ชิ้นนี้นะคะจากทั้งหมด เก้าพันสองร้อยหกสิบ บาทวันนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียง
ครับ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นแต่ว่าต้องโทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่า ไลน์ at minus twenty นะคะ minus twenty เป็นที่เดียวที่ใช้แล้วแพ้ยินดีคืนเงิน
โอ
โอ้โฮ
อ่า
การันตีอย่าง
้
คุณผู้ชมถ้าแพ้ปุ๊บนะโทรมาเลยเรายินดีคืนเงิน
งี้เลย
นี่ไง
นะคะแล้วเรายังมีดาราที่เป็นรุ่นพี่ของหมิงเนี่ยที่หมิงใช้แล้วหมิงรู้สึกว่าเปิด list มาแล้วแบบหูยหมิงต้องใช้คน
อะ
ครับ
แรกพี่แอนซิเลียม
โอ
โอ้โฮ
พี่แอ
้
นี่ไงปังเลยครับ
นนี่เป็นแบบนางนางแบบนางเอกตลอดกาลนะหมิงเห็นแล้วหมิงแบ่บหมิงไม่ใช้ไม่ได้เพราะพี่เขายังสวยอยู่ปัจจุบันนี้
ใชๆๆ อืม ใช่
ครับ
ลูกโตก็ยังสวย
ใช
จริงครับ
เราก็อ่ยากเป็นแบบพี่เขานะคะแล้วก็มีพี่เอิร์กพี่เอิร์กนี่เจ้าแม่ไฮโซอยู่แล้ว
อืม
นี
อ้อ ไออืม
เชื่อเลยพี่เอิร์กพรหมพรนี่เป็นช่างเลือกอยู่แล้ว
่ อา ครับ
ใช่
ยังไงคือไม่ใช้อะไรสุ่มสี่สุ่มห้าแน่นอน
ใช่
แล้วเมื่อก่อนพี่เอิร์กใช้แต่
จริง
counter brand คุณผู้ชมกระปุกเป็นหมื่นๆปัจจุบันพี่เอิร์กใช้
ใช่ค่ะ อืม
Minus ยี่สิบ แล้วเป็นคนแนะนำบอกต่อมิงตลอดแล้วอีกคนนึงพี่อั๋นพี่อั๋นเนี่ยเป็นผู้ชายช่างเลือกอยู่แล้วคือ
นี่ไง นี่ไง อืม อืม
ครับ
ใช้อะไรเราเห็นอยู่แล้วเขาเนี้ยบอ่ะ
อืม
ครับ
เขาไม่มาใช้สุ่มสี่สุ่มห้าแล้วเขาใช้
อืม
Minus ยี่สิบ คิดดูสิ
เมื่อกี้น้องให้กี่สายนะ
ห้าสิบพี่
ไม่พอแล้วค่ะ
เท่าเอาไปไหนแล้วคะ
ไม่พอแล้วค่ะ
จะเต็มน่าจะเต็มแล้ว
ไปแล้วค่ะ
น่าจะเต็ม
เอาเหรอเต็มแล้วเหรอ
เพิ่มได้ไหมอะ
เอาเอาไงดีเอาช่วงนี้หมิงให้เลยละกันเพราะช่วงนี้เข้าใจเลย
เออ อือ ๆ ๆ ค่ะ
ครับ
ไม่อยากให้ทุกๆคนจ่ายแพงแต่หมิงขออนุญาตห้านาทีนี้เท่านั้นที่คุณผู้ชมจะโทรมาที่
อา
หนึ่ง งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่า ไลน์ แอดนะคะ Minus ยี่สิบ นะคะ ฟังกันอีกทีนึงนะคะ จากโปรโมชั่นนะคะ หนึ่งแถมหนึ่งนะคะโทรมาที่
อืม
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ยังไม่พอ หมิงแถมให้ไปอีกหนึ่งกระปุกกลายเป็น หนึ่งแถมสอง แล้วก็ยังมีแถมสบู่ทองคำนะคะ ลดฝ้าหน้าใสอีกหนึ่งก้อนด้วยกัน ทั้งหมดนะคะ เก้าพันสองร้อยหกสิบ บาท แต่คุณผู้ชมจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้พิเศษสุดๆ
จ๊ะ
มารายการห้องข่าวใช่ไหมคะ
ยังไงคะอุ๊ย
ครับ
ทะเด
อุ๊ย
โอ้ยมีแอบซ่อนไว้
แท มให้กระเป๋า
มีกระเป๋า
หมิงแถมกระเป๋าให้อีกหนึ่งใบนะคะจาก Minus ยี่สิบ
อู้ อู
นะคะ ทั้งหมด
้
ห้า ชิ้นที่คุณผู้ชมเห็นอยู่แบบนี้นะคะ ทั้งหมดเนี่ยเกือบเป็นหมื่นแล้วอะคุณผู้ชมจ่ายเพียง
เป็นหมื่นแล้วค่ะ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ แล้วถ้าไม่เห็นของไม่ต้องจ่ายเงินเพราะว่าถ้าได้ของปุ๊บแล้วก็เก็บเงินปลายทางเลย
โอ้ นี
โอ้
นะคะ
่
ย
แบบนี้คุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยนะคะ ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ จะแลดูกระจ่างใสแลดูตื้นขึ้น คุณผู้ชมหมิงบอกเลยว่าโควิดเราเนี่ยอาจจะหยุดยากนะแต่ความแก่หมิงหยุดได้แน่นอนค่ะ
ค่ะ โอ้ย
นี่ไง จบเด็ดจบคมด้วยนะฮะ
โทรมานะคะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
สุดยอด
นะคะ อย่าลืมนะ ใช้แล้วแพ้ Minus ยี่สิบ ยินดีคืนเงินนะค
สุด
ครับ
ะ
ยอดมาก ๆเลยค่ะ
ผมแหมวันนี้นอกจากความสดชื่นมาห้องข่าวบันเทิงแล้วนะฮะ
ค่ะ
ของนี้ก็ยิ่งสดชื่นขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นรีบโทรเลยนะครับ คุณผู้ชมครับหมดเวลาของห้องข่าวบันเทิงแล้ววันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โทรเลยค่ะ